อ่ะทุกคนค่ะขออนุญาตตอบคอมเมนต์หน่อยนะคะนี่คอมเมนต์ของคุณเจข้างบนเนี้ยนะคะเขามาคอมเมนต์ในคลิปที่ดิฉันพูดถึงอาจารย์เอจักรพรรดิวันนี้ในรายการโหนกระแสไงเขาก็คอมเมนต์ดีนะคะแล้วก็ทุกคนก็มีสิทธิ์คิดแบบนี้เหมือนกันมีสิทธิ์ตั้งคำถามดิฉันเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ดีนะคะถือโอกาสให้ธรรมทานก็แล้วกันนะคะเวลามองอะไรจะได้มองกว้างๆแล้วก็ปกป้องสิทธิที่เป็นผลประโยชน์ของตัวเองนะคะจะได้ไม่ให้คนอื่นเข้ามาแบบชักจูงอุ้ยชักจูงมันใช้กับวัวกับควายนะคะมันแรงไปชักนำได้ง่ายนะคะคิดต่อให้มันลึกๆเจ๊คนนี้คอมเมนต์ดีนะคะเขาบอกว่า กินอาหารร้านนี้หมดไป 3-4 พันเพราะเห็นในสิ่งที่โฆษณาชวนชิม แต่รสชาติงั้นๆละไม่โอเคก็ครั้งเดียวต่างกันตรงไหน ก็คือจะเอาเรื่องของอาหารกับเรื่องของการเสียเงินเพื่อไปทำพิธีกรรมกับอาจารย์เอมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมต่างกันค่ะต่างกันมากเลยถ้ามองแบบนี้คือคิดตื้นมากคิดเหมือนไม่ได้คิดนะคะคิดเหมือนไม่ได้ใช้สมองนะคะคิดเหมือน ไม่ได้ผ่านกะโหลกศีรษะ คิดเหมือนนึกคิดคาดเดาเอาเองไม่ถูกต้องนะคะ <laughs> ไม่ถูกต้องเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังค่ะว่ามันไม่ถูกต้องยังไงคือคุณขาเวลาที่คุณจะไปทานอาหารเนี่ยเขามีระเบียบนะคะมีกฎหมายมีข้อบังคับเยอะแยะนะคะที่ เขาให้สิทธิ์ในการคุ้มครองผู้บริโภคแบบเรานะคะเขาคุ้มครองสิทธิ์ของผู้บริโภคนะคะเช่นในเมนูราคาที่มาของวัตถุดิบอะไรใดๆต้องชี้แจงได้หมดนะคะถ้าเราแบบสงสัยว่าทำไมอาหารเมนูนี้จานนี้แพงจังเราสามารถทักท้วงได้ถามได้ถึงแหล่งที่มาของวัตถุดิบได้อย่างกรณีเจ๊ไฝนะคะที่เป็นข่าวเป็นข่าวที่โดนปรับไปไงคะมันมีกฎหมายคุ้มครองสคบทำงานนะคะเช่นถ้าสมมุติว่าราคาในเมนูกับราคาที่เช็คบิลหลังทานไม่ตรงกันมีกฎหมายคุ้มครองค่ะ นะคะฉะนั้นจะเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้ถ้าเราจ่ายเงินทานอาหาร 3-4 พันนั่นแปลว่าเราต้องได้ทานอาหารในปริมาณหรือในคุณภาพที่มันเหมาะสมกับราคา ที่เราจ่าย นะคะ แล้วอาหารที่เราทานยังไงเราได้ทานแน่นอนซึ่งต่างกับเรื่องของความเชื่อนะคะไม่เหมือนกันและไม่เหมือนกันยังไงเดี๋ยวดิฉันจะ เอาข้อกฎหมายมาพูดให้ฟังเลยเอาข้อกฎหมายมาพูดให้ฟังเลยถ้ามองไม่เห็นภาพแล้วไม่เข้าใจคือมันเคยมีเคสประเด็นเรื่องความเชื่อแบบนี้แหละค่ะคุณขามีเคสเรื่องความเชื่อนะคะเรื่องการทำน้ำมนต์การทำน้ำมนต์เพื่อรักษาโรคแล้วก็เก็บเงินค่าน้ำมนต์ไม่กี่บาทนะคะเนี่ยฟ้องร้องกันจนถึงศาลฎีกาค่ะคุณขาเนี่ยฎีกาเลขที่ 746/2530 นะคะเดี๋ยวเอาคำพิพากษาศาลมาอ่านให้ฟังเลยเขาบอกว่างี้ค่ะ นะคะจำเลยทั้งสองทำน้ำมนต์ให้แก่ประชาชนโดยอ้างว่ารักษาโรคได้และเก็บเงินจากประชาชนที่มารับน้ำมนต์ไปคนละ12 บาท ปี 2530 12 บาทเยอะนะมึงบอกก่อนเป็นค่าครูนะคะ ซึ่งจำเลยทั้งสองก็รู้ว่าน้ำมนต์นั้นไม่ใช่ยารักษาโรค แต่จำเลยทั้งสองกลับอวดอ้างว่าเด็กชายวอ นะคะบุตรของจำเลยทั้งสองเป็นอาจารย์น้อย เป็นคนมีบุญเทพให้มานะคะเกิดทำนองว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ ทำให้ประชาชนหลงเชื่อว่าน้ำมนต์นั้นศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคได้อันเป็นการหลอกลวงประชาชนเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินการกระทำของจำเลยทั้งสองจึงเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน มันไม่ได้จบแค่ว่ามึงเสียเงินแล้วก็มึงก็ไม่ต้องคิดต่ออะไรถ้าสมมุติว่าเขาเคลมมึงอย่างเงี้ยมึงไปทำพิธีล้างดวงกับมันเนี่ยมึงไปทำพิธีล้างดวงที่มันเอาน้ำดูให้ดีนะคะลูกศิษย์สังเกตให้ดีนะสังเกตน้ำให้ดีนะมันพูดเหมือนจะชวนให้มึงอึ้งว่าทำไมน้ำที่มันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ผ่านเทพมามีเทพอยู่ในน้ำแล้วเทพจะอยู่ในดวงพวกมึงเนี่ยลาดลงไปเพิ่มออกมาเป็นสีดำมันบอกว่าให้มึงสังเกตน้ำให้ดีทั้งที่มันก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำเนี่ยที่มันเป็นสีดำเพราะว่ามันผสมสีมันย้อมสี มันสามารถทำให้มันเป็นสีดำได้ แต่มันย้ำเพื่อให้พวกมึงดูเพื่ออะไรให้พวกมึงเกิดความอัศจรรย์ใจไงว่าทำไมอยู่ดีๆน้ำจากสีขาวกลายเป็นสีดำแล้วพวกมึงก็ไม่รู้ที่มาที่ไปพวกมึงก็เชื่อกันทันทีเลยว่าโอ้ยศักดิ์สิทธิ์มากโอมศักดิ์สิทธิ์โอมศักดิ์สิทธิ์โอมศักดิ์สิทธิ์ อย่างเงี้ยมึงเข้าใจผิดไหม มึงเข้าใจผิดไหมหรือถ้ามันมีการอวดอ้างสรรพคุณอะไรใดๆที่มันเกินจริงว่าทำพิธีกรรมนี้แล้วจะประสบความสำเร็จเหมือนที่มันไปถ่ายอีห้องของแอดมินมันน่ะ คอยคุยกับพวกคนที่จะมาติดต่อผ่านแอดมินไงต้องผ่านแอดมินไงรับเคสดูดวงเอา500 บาทอะไรใดๆก็ว่าไป โอแอดมีการถ่ายเบื้องหลังโอแอดมินดีใจกันใหญ่วันนี้เพราะว่ามีคนแบบเนี่ย ทักเข้ามาเยอะมากหลังจากทำพิธีล้างดวงแล้วขายที่ไม่ได้ก็ขายที่ได้ประสบความสำเร็จมันคือโฆษณาชวนเชื่อไหมคำถามมันคือโฆษณาชวนเชื่อไหมถ้าโฆษณาชวนเชื่อแล้ว คนก็เชื่อและไปทำพิธีกรรมแล้วมันไม่ได้ ถ้าสมมุติว่า มีคนฟังในไลฟ์ไม่รู้แหละคุณอาจจะพูดโน้มน้าวอาจจะพูดเชิญชวนเพื่อให้คนมีความเข้าใจได้ว่าถ้าทำพิธีกรรมกับคุณแล้วไม่ว่าจะปรับฐานดวงเอ่ยไม่ว่าจะล้างดวงฝากดวงหรืออะไรแล้วชีวิตดีขึ้นได้โชคได้ลาภจริงๆแล้วเขาไม่ได้อย่างเงี้ยคำถามคืออันนี้เป็นคำถามนะว่ามันเข้าข่าย ฉ้อโกงประชาชนไหมคะเข้าข่ายไหม เหมือนกับอีอ้างว่าทำน้ำมนต์รักษาโรคได้แล้วสุดท้ายมันรักษาไม่ได้เนี่ยอันนี้ดิฉันตั้งคำถามนะว่าคุณก็ต้องตั้งคำถามกันว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่า ก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมคะคุณก็ต้องตั้งคำถาม ไม่ใช่ไม่ตั้งคำถามใช่ปะล่ะ มันไม่ได้จบแค่ว่า เสียเงินหลักหมื่นแล้วไม่ได้อะไรก็ช่างมันแบบนี้ มันได้เหรอคะ ก็ต้องถามว่าถ้าสมมุติไม่สำเร็จ อย่างโยนไปในรายการเนี่ย วันนี้เขาถาม พี่ อะไรอ่ะ พี่หนุ่มเขาถามว่า ถ้ามีคนเขาอยากได้เงินคืนน่ะให้คืนไหม ถ้าสมมุติเขาไม่สำเร็จเขาขอคืนได้ไหม ถ้าขอคืนแล้วให้ได้ก็ต้องคืนเขา ถ้าพี่พุทธเขาถามว่าคนที่เขา เอาจ่ายค่า อะไรอ่ะ เบอร์จากจักรพรรดิอะไรไปอ่ะ 6-7 หมื่นอย่างเงี้ย ถ้าเขารู้สึกว่าเขาบูชามาแล้วหลายปีก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยเนี่ยเขาขอเงินคืนได้ไหม ถ้าให้คืนได้จบไม่ว่ากัน แต่ถ้าไม่ให้คืนน่ะ ถ้าไม่ให้คืนน่ะ แล้วเขาไปร้องเรียนขึ้นมาทำยังไง มันต้องคิดต่อไปค่ะ มันไม่ได้จบแค่นี้เจ๊เอ้ยฝากไว้ข้างบนแค่นี้แหละ